พระวาจาประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ฉลองนบุญมารีชาวมักดาลา บทอ่านจากจดหมายของนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สอง พี่น้อง เพราะความรักของพระคริสตเจ้าผลักดันเรา เราแน่ใจว่าถ้าคนหนึ่งตายเพื่อทุกคน ก็เหมือนกับว่าทุกคนได้ตายด้วย พระองค์สิ้นพระชนม์แทนทุกคน เพื่อผู้ที่มีชีวิตจะได้ไม่มีชีวิตเพื่อตนเองอีกต่อไป แต่มีชีวิตเพื่อพระองค์ผู้ได้สิ้นพระชนม์และทรงกลับคืนพระชนมชีพเพื่อเขา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะไม่พิจารณาผู้ใด ตามมาตรฐานมนุษย์อีก แม้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยพิจารณาพระคริสตเจ้าตามมาตรฐานมนุษย์ แต่บัดนี้เราไม่พิจารณาพระองค์ตามมาตรฐานนี้อีกต่อไป ดังนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสตเจ้า ผู้นั้นก็เป็นสิ่งสร้างใหม่ สภาพเก่าผ่านพ้นไป สภาพใหม่เกิดขึ้นแล้ว พระวรสารบุญยอน เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ ขณะที่ยังมืด มารีชาวมักดาลาออกไปที่พระคูหา ก็เห็นหินถูกเคลื่อนออกไปจากพระคูหาแล้ว มารียังคงยืนร้องไห้อยู่นอกพระคูหา ขณะที่ร้องไห้นั้น นางก้มลงมองในพระคูหา ก็เห็นทูตสวรรค์สององค์ สวมเสื้อขาวนั่งอยู่ตรงที่ที่เขาวางพระศพของพระเยซูเจ้าไว้ องค์หนึ่งนั่งอยู่ทางเบื้องพระเศียร อีกองค์หนึ่งนั่งอยู่ทางเบื้องพระบาท ทูตสวรรค์ทั้งสององค์ถามนางว่า นางเอ๋ย ร้องไห้ทำไม นางตอบว่า เขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าของดิฉันไปแล้ว ดิฉันไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ใด เมื่อนางตอบดังนี้แล้ว นางก็หันกลับมา และเห็นพระเยซูเจ้า ทรงยืนอยู่ที่นั่น แต่ไม่รู้ว่าเป็นพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสถามนางว่า นางเอ๋ย ร้องไห้ทำไม กำลังแสวงหาผู้ใด นางคิดว่าพระองค์เป็นคนสวน จึงตอบว่า นายเจ้าขา ถ้าท่านนำพระองค์ไป ช่วยบอกดิฉันว่าท่านนำพระองค์ไปไว้ที่ไหน ดิฉันจะได้ไปนำพระองค์กลับมา พระเยซูเจ้าตรัสเรียกนางว่ามารี นางจึงหันไปทูลพระองค์เป็นภาษาฮีบรูว่ารับโบนี ซึ่งแปลว่าพระอาจารย์ พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่า อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้เลย เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปเฝ้าพระบิดา แต่จงไปหาพี่น้องของเรา และบอกเขาว่าเรากำลังขึ้นไปเฝ้าพระบิดาของเรา และพระบิดาของท่านทั้งหลาย ไปเฝ้าพระเจ้าของเรา และพระเจ้าของท่านทั้งหลาย มารีชาวมักดาลาจึงไปแจ้งข่าวกับบรรดาศิษย์ว่า ดิฉันได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว และเล่าเรื่องที่พระองค์ตรัสกับนาง ข้อคิด ความรักของมารีที่เป็นต้นแบบ เมื่อพระเยซูเจ้าออกประกาศพระวรสาร เธอก็ติดตามไปทุกแห่งเพื่อปรนนิบัติรับใช้พระองค์ ครั้งหนึ่งในงานเลี้ยงสำคัญ เธอใช้น้ำหอมราคาแพง ชโลมเท้าของพระเยซูเจ้า และใช้ผมเช็ดเท้าของพระองค์ ในวันที่พระเยซูเจ้าถูกประหารชีวิต เธอก็ติดตามไปจนถึงสถานที่ที่พระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ในวันกลับคืนชีพ เธอเป็นบุคคลแรกที่สัมผัสพระองค์ และแจ้งข่าวให้บรรดาศิษย์รับทราบ ความรักของเธอเป็นมโนธรรมกระตุ้นคริสตชน ผู้มีความเชื่อศรัทธาให้ต้องทำหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ถ้าเราจะยกคุณค่าตัวเราให้เป็นทายาทขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสาม